อะไรอีกล่ะค่ะเพื่อนๆมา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 ดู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  ดูสิ อกไก่2ชิ้นผัดอกไก่ใส่ เห็ดสดๆนะคะผัดอกไก่น่าทานไหมต้องผัดสดๆเวลาหั่น ผัดอกไก่ใส่เห็ดดูเห็ดวิ เวลาหั่นอกไก่อย่าหั่นฝอยๆนะคะหั่นเป็น ชิ้น เหนียวเหนียวนุบๆใส่ซอสหอยใส่ซีอิ๊วขาวใส่ผัก แล้วก็ที่ทำให้นุ่ม กรอบนอกนุ่มในก็คือ นะคะจะโรยด้วยแป้งข้าวโพดหรือผสมน้ำก็ได้ถ้าคนไม่ โปรฟีหรือจะโรยห่างๆแป้งข้าวโพด1ช้อนโต๊ะสุดยอดเหมือนเราทำราดหน้าใช่ไหมคะแถมสีเขียวด้วยบรอกโคลีนี่ นะคะ จะเสิร์ฟกับข้าว1ถ้วย หุงข้าวก็โปรฟีข้าวไม่เคยแฉะว่าฉัน1ข้อมือนะคะจะใส่มากใส่น้อยหม้อเล็กหม้อใหญ่1ข้อมือ ใส่น้ำเหนือ1ข้อมือจำไว้นะเพื่อนนะ วิธีทำซอส หอมหัวใหญ่2หัว นะคะดูบึ้ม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  อกไก่2ชิ้นแล้วก็หอมหัวใหญ่นำลงไปผัดใส่ เหยาะน้ำมันไปนิดนึงแล้วก็ใส่เห็ด นะคะสีนี้เป็นสีธรรมชาติจากซอสหอย1ช้อน โต๊ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนนะคะไม่มีน้ำปลาเพราะว่า ฝรั่งเขาไม่ชอบน้ำปลานะคะดูสิ แล้วพี่ก็จะใส่เห็ดเป็นคำๆเห็ดเวลาเราไปซื้อเห็ดฟางแชมปิญองเราไม่ต้องไปซื้อลูกใหญ่ๆซื้อลูกเล็กๆกัดเป็นคำๆ ใส่ถั่วนิดนึงสีเขียวให้ อาร์ตโคก็ให้สีเขียวนะคะเราจะใส่บรอกโคลีสีเขียวก็ได้ แต่น้ำซอสนี่ราดกับข้าว นะคะไม่มีพริก นะคะดูสิ บอกไปแล้วนะคะซอส แล้วก็1ช้อน ซอสนี่จะอร่อยมาก บ้าน Vivi ไม่ทานผงชูรสนะคะจะอัพรสชาติด้วย ไวน์ขาวค่ะ1ช้อนโต๊ะด้วย ผัดโอ้ยบึ้ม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 ผัดอกไก่ ซอส กับ ผัก <laughs> ผัดเห็ดค่ะเห็ดฟาง พูดไม่ออกแล้ว พูดไม่ออกเลยว่าน้ำลายประสานแมนแมนแมน นะคะไปเลยค่ะเสิร์ฟเลย จะเสิร์ฟ เทใส่ถ้วยใหญ่ๆเดี๋ยวเสิร์ฟใส่ข้าวนะคะ ไปเลยจวดๆนะคะหอมมากทนไม่ไหวแล้ว เคล็ดลับนะคะในทำให้ แป้งข้าวโพดจะทำให้ แป้งสาลีทำเหยาะลงไปนะคะเดี๋ยวให้น้ำ ซอสเข้มข้นเหมือนกับเราทำราดหน้าเคล็ดลับแต่ไม่ลับ นะใครน้ำลายไหลเอาไปราดเลยค่ะ ใครอยากราดกับเดี๋ยวเสิร์ฟแยกต่างหากซอสพริก ไปเลยหรือว่าใครจะไปราดกับเส้นนะคะ เหมือนทำเนาะ ไก่อย่าลืมเวลาหั่นไก่หั่นอกไก่สองชิ้นแล้วก็หั่นเป็น ชิ้นใหญ่ๆนะคะอย่าให้อกอย่าหั่นชิ้นเล็กๆมันไม่หวานมันไม่น่าทานมันเวลาเราเสิร์ฟ bye bye ค่ะไปเสิร์ฟแล้วเอาถ้วย ตักใส่ถ้วยสวยๆเสิร์ฟเสิร์ฟ มีคนนั่งรอค่ะฝีมือปลายจวัก love love ทุกคน ที่อยากรู้สาระดีๆ by ช่อง Vivi ไทยสวีท bye bye see you next clip.